รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ จะพาไปชมอัญมณีสวยๆงามๆกันค่ะ เมื่อเอ่ยถึงพลอยซึ่งเป็นหนึ่งในอัญมณีที่มีความสวยงาม สามารถที่จะทำเป็นเครื่องประดับที่สวยงามและโดดเด่นได้อีกด้วย ด้วยฝีมือการออกแบบค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ ตามสไตล์ของผู้ที่สวมใส่ ถนนศรีจันทร์และตรอกกระจ่างแห่งนี้นะคะ นับว่าเป็นถนนเศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรี เป็นที่ตั้งของร้านเจรไนพลอย และร้านค้าอัญมณีต่างๆหลากหลายร้านเลยทีเดียวค่ะ นับได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นตลาดพลอยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เป็นถนนที่เก่าแก่หลายสิบปี ตั้งแต่สมัยการขุดพลอย จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด ในช่วงนั้นนะคะ เฟื่องฟูมากในอดีตค่ะ และซบเซาไปในช่วงหนึ่งปัจจุบันนี้ค่ะกลับมาคึกคักอีกครั้งบนถนนศรีจันทร์และบริเวณใกล้เคียง หากมาตรงกับวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ จะได้เห็นบรรยากาศการซื้อขายพลอย ที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่เดินทางมาจากที่ต่างๆค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อขายพลอยกันที่นี่ นับว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ไม่อาจพบได้ในจังหวัดอื่น
งานของเราเนี่ยจะออกมาจาก ตัวตน ของคนออกแบบแล้วด้วยที่สะสมประสบการณ์มา ยี่สิบ กว่าปี จากการเดินทางว่า ต่างประเทศชอบแบบไหนคนไทยชอบแบบไหนแล้วเรามา mix เข้าหากันถ้าเกิดว่าเรา จะขายตลาด ในประเทศเราก็เอามา mix กัน โดยที่ของ แต่งานสินค้าของเราเนี่ย ที่ ดูแล้วเนี่ยรูปแบบไม่เหมือนใครเนี่ยเพราะว่าจากการสะสมประสบการณ์ จากการเดินทางของเราถึงได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้แต่เราเน้นเป็นพลอยแท้ทั้งหมดเลยคือต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า จันทบุรีเนี่ยฝีมือเนี่ย ไม่แพ้ใครในโลกในด้านการ เจียระไนใช่ไหมฮะก็คือเราก็เป็นส่วนหนึ่ง ของจันทบุรีที่เอางานของคนจันทบุรี มาทำเป็นรูปแบบในจิวเวลรี่โดยเป็นรูปแบบตัวตนของเราเอง
และด้วยฝีมือของคนไทยในการเจียระไนพลอยนั้นนะคะ เป็นการสืบทอดภูมิปัญญามาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ทำให้มีฝีมือในการทำอัญมณีและเครื่องประดับที่มีความประณีตสวยงาม ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ของเราก็จะเป็นจิวเวลรี่คาเฟ่ คาเฟ่ก็หมายความว่าก็คือมีกาแฟด้วย มีอาหาร มีเครื่องดื่มพร้อม แล้วก็ มี ของฝากเอาไว้บริการลูกค้า ของฝากนี่เรารับมาจากรัฐวิสาหกิจชุมชนที่เขาเป็นกลุ่มแม่บ้านรวมตัวกัน ใช่ไหมฮะ เราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็นการขยาย พวกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขารวมตัวกันกลุ่มแม่บ้านได้มาจำหน่ายได้มาอะไรเอามาไว้บริการลูกค้า เพื่อที่ว่ามาที่เดียวแล้วก็จบเลยจอด ช็อป กินนั่นเดินทางต่อได้เลย เอ่อ เมนูเมนูหลักของเราก็คือจะเป็นโทสต์ทุเรียน นะฮะ คือจะขายกันตลอดทั้งปีโทสต์ทุเรียน แล้วก็จะมีเซต afternoon tea เส้นจันทร์ปูนิ่ม สเต็กปลาแซลมอน สเต็กหมูอะไรมีหมดครับ เชิญชวนทุกๆท่านนะฮะที่มีโอกาสมาเที่ยวจันทร์หรือว่าไม่มีโอกาสก็ต้องหาโอกาสมาเที่ยวจันทบุรี ถ้าเกิดท่านใดผ่านไปผ่านมาฮะ จุดเช็คอินของเราก็คือเทวิกาคาเฟ่ ใครที่อยากจะได้จิวเวลรี่ที่เป็น สไตล์ใส่แล้วไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเนี่ย ก็เชิญชวนได้ครับที่เทวิกาคาเฟ่ จันทบุรีครับผมช่องทางการติดต่อนะฮะก็คือเบอร์โทรตรงเลยก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด
ปัจจุบันศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีได้รับการรับรองจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีให้เป็นหนึ่งในย่านการค้าอัญมณีของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งนอกจากจะเป็นศูนย์จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับที่ได้มาตรฐานแล้วยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านอัญมณีประกอบไปด้วย ห้องวีดิทัศน์บอกเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดพลอย ร้อยเรียงมาสู่กระบวนการแปรรูปจากอัญมณีเป็นเครื่องประดับ ห้องจัดแสดงเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับจากอดีตจวบจนปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์อัญมณีและเครื่องประดับ รวบรวมอัญมณีที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปขนาดใหญ่ ในรูปของผลึกแร่อัญมณีที่หาชมได้ยากจากทั่วทุกมุมโลก นิทรรศการวิถีแห่งพลอยจันทร์เริ่มตั้งแต่การทำเหมืองพลอยการเผาพลอยการเจียระไนพลอย และการค้าพลอยในตลาดพลอยดั้งเดิมของจันทบุรี ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนับเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ด้านอัญมณีและเครื่องประดับที่ครบทันสมัย ทั้งยังแสดงวิถีดั้งเดิมของพลอยเมืองจันทร์เปิดต้อนรับผู้ชมทั้งนักเรียนนักศึกษาตลอดจนนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่มาเยือนจังหวัดจันทบุรี
เอ่อของเรานะคะคือเทวิกาคาเฟ่จิวเวลรี่คาเฟ่เนาะก็เป็นเอ่อ เจ้าแรกของเมืองจันทร์ที่นำตัวเรือนเงินมาใส่เป็นพลอยแท้นะคะเราทำแบบทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่ซื้อพลอยผลิตเจียระไนพลอยจนกระทั่งเข้าตัวเรือนแล้วก็ถึงขั้นตอนการเปิดคาเฟ่แล้วก็เป็นเอ่อออกบูธต่างประเทศมีพนักงานแบบเป็นของเราเองหมดเลยทำแบบทุกขั้นตอนเลยทั้งหมดสิบแปดขั้นตอนนะคะแล้วด้วยประสบการณ์ของพี่เองนะคะก็คือว่าพี่เนี่ยอยู่ในเหมืองพลอยตั้งแต่ป สี่ ค่ะคือเป็นลูกน้องเขานะคะคัดแยกพลอยออกจากขี้แร่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเพราะฉะนั้นนะพี่จะมีความชำนาญการเรื่องพลอยโดยตรงในการที่จุดเด่นของ เอ่อจิวเวลรี่ของเรานะคะเราจะใช้เป็นพลอยแท้ทั้งหมดเลยเราจะไม่ใช้พลอยสังเคราะห์เพราะว่าของเราเนี่ยส่วนมากแล้วจะส่งออกนะคะเราเป็นโรงงานทำจิวเวลรี่ส่งออกไปต่างประเทศซะส่วนมากเพราะฉะนั้นนะถ้ามีพลอยปลอมแม้แต่หนึ่งเม็ดเนี่ยเราจะแบบเจอปรับเจออะไรแบบว่าที่เป็นปัญหากลับมาเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยตัดปัญหานี้ด้วยการแบบใช้พลอยแท้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วพี่เนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็เอ่อออกแบบเอง นะคะออกแบบเองคือตั้งแต่การ ดีไซน์แบบครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็มาขึ้นตัวเรือนขึ้นตัวเรือนเสร็จก็ช่างฝังเนี่ยก็เป็นช่างของเราเองหมดเลยช่างคัดพลอยนะคะ จนกระทั่งขัดชุบแล้วก็เสร็จก็คือขายที่นี่ค่ะที่เทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่
นอกจากนี้ค่ะอัญมณีหรือพลอยสีต่างๆนั้นนะคะยังได้รับความนิยมในการเลือกซื้อตามราศีประจำวันเกิดด้วยถือได้ว่าเป็นความนิยมและความเชื่อส่วนบุคคลค่ะที่จะส่งผลดีในด้านต่างๆให้กับผู้ที่สวมใส่ตามสไตล์ความชอบของแต่ละคนได้อีกด้วยค่ะ
คือพี่น่ะจะเป็นคนชอบธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่ะในการ เอ่อเราธรรมชาติเนี่ยพี่จะชอบพวกดอกไม้ใบไม้อันนี้เป็นชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็อย่างพลอยเนี่ยเราก็จะ free shape เราจะทำตามรูปร่างของพลอยเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาลงตัวเรือนเนี่ยก็จะแบบว่าดูแล้วแบบมีสไตล์มีความเป็นธรรมชาติ เอ่ออย่างดอกไม้เนี่ยบางทีพี่แบบว่าไปปีนต้นไม้เลยนะเพื่อเอาดอกไม้เนี่ยมาให้ช่างดูเพื่อให้แบบว่าดูความอ่อนช้อยดูความพิ้วของเขาเนี่ยเพื่อให้มันแบบว่าเสมือนจริงเนาะพี่ก็แบบว่าเนี่ยเอามาแกะสลักเป็นดอกกุหลาบ เอามาแกะสลักเป็นดอกลีลาวดีนะคะซึ่งตรงเนี้ยคือเราแบบว่าทำเองแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ค่ะเนี่ยใบไม้อย่างเงี้ยก็จะเหมือนของจริงแล้วก็ผิว ค่ะตรงเนี้ยค่ะคือคือจุดเด่นของเทวิกาคือซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความชำนาญการซึ่งแบบว่าพี่อ่ะคืออยู่กับพลอยมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยแบบว่าสามารถที่จะแบบ ต่อยอดตรงนี้ได้แล้วก็ทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่อ่ะเป็นคนที่กลัวแก่ เพราะฉะนั้นอ่ะงานพลอยเนี่ยปกติแล้วจะทำแล้วส่วนมากคนทุกคนคิดว่ามันจะดูมีอายุดูดูแบบมีอายุอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็พยายามแบบว่าออกแบบให้ดูแบบดูวัยรุ่นดูทันสมัยแล้วก็ดูแพงดูเหมือนแบบ แบรนด์ดังๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าของเราอ่ะส่วนมากแล้วก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนมากแต่ช่วงนี้นะคือ เอ่อเราได้ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าทางไลฟ์สดเนาะส่วนมากแล้วก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าไฮโซลูกค้าที่แบบว่าเป็น เอ่อ ที่เป็นเป็นแบบเจ้าของร้านต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้นะในประเทศไทยก็เยอะนะคะแล้วเราก็มีการไปออกบูธเนาะก็คือในประเทศไทยก็จะมีที่เมืองทองธานีที่จิวเวลรี่เทรดแล้วก็ที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันแล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้านะเราก็ในการออกบูธเนี่ย เออเราจะมีการแบบว่า เออ ไซส์ของบูธเนี่ยก็จะประมาณใกล้เคียงกับที่เทวิกานะคะเราจะมีจัดเดินแฟชั่นอยู่ในบูธของเราเลยนะคะมีแบบว่าเชิญนางแบบมาแล้วก็มี นางแบบกิตติมศักดิ์บ้างเป็นลูกค้าของเราเองบ้างนะคะก็จะ เอ่อเครื่องประดับของเรานี่แหละก็จะสวมใส่นะคะแล้วก็จะมีจัด มินิมินิค็อกเทลนะคะคือแบบว่าให้ลูกค้าได้มาช็อปได้มาทานอาหารนะคะแล้วก็ได้มาสังสรรค์มานัดมาเจอกันที่บูธของเรานะคะเป็นเป็นการที่แบบว่าทำให้เราได้แบบว่าลูกค้าก็มาจากต่างประเทศบ้างมาจากจังหวัดอื่นๆบ้างที่กรุงเทพบ้างนะคะก็ไปเจอกันที่งานแฟร์นะคะที่ Bangkok Gem นะคะแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะเราก็จะมีที่ฮ่องกงนะคะแล้วเรา ก็มีไปอีกหลายๆประเทศนะคะเช่นประเทศไปที่เซี่ยงไฮ้ที่ไต้หวันนะคะก็หลายๆประเทศนะคะค่ะ มีลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าทางโซนยุโรปนะคะที่มา รับของเราไปใส่เป็นแบรนด์ของเขาประมาณนี้ค่ะ
Birthday, got all of my friends going crazy, 'cause this is how we do. We'll go dancing in the club on a Saturday night, go driving down Sunset, feeling alright, yeah, yeah. Doing anything we like. We'll go cruising down the beach till the morning light.
เริ่มจากขนมหวานนะคะ ตัวนี้นะคะก็เวลาเราที่นี่นะคะเราจับรับจัดงานเลี้ยงนะคะงานประชุมสัมมนาต่างๆนะคะเราก็จะมีชุดขนมหวานให้นะคะ ในให้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะต้องการแบบไหนนะคะเราจะจัดให้ค่ะนะคะอันนี้เราก็จัดแบบปราณีตมากเลยนะคะเนี่ยเพื่อให้เข้ากับจิวเวลรี่ของที่นี่นะคะ นะคะเป็นจิวเวลรี่คาเฟ่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขาดดอกไม้ไม่ได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นชุด Pink Marble นะคะ Afternoon Tea หน้าของหลักแสนราคาหลักร้อยนะคะโอ้โหเราจะมีเค้กนะคะมีแบบว่าไอศครีมเนาะแล้วก็เป็นเครื่องประดับของเรานะคะคืออย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะราคาเป็นแสนเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าจ่ายแค่ไม่กี่ร้อยนะคะก็ได้แบบหรูหราขนาดนี้นะคะส่วนน้ำนี่นะคะเขาเรียกว่าพาไรบ้านะคะน้ำพาไรบ้านะคะตัวนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำพาไรบ้าอือหือนะคะโอ้โหนะคะอันนี้เป็นชื่ออัญมณีนะคะโอ้โหราคาแพงมากเลยนะคะราคาแพงมากๆเลยนะพลอยพลอยตัวนี้นะคะชื่อพาไรบ้านะคะในวงการพลอยนี่ที่เมืองจันทร์นี่รู้จักดีเลยนะคะพาไรบ้านะคะแต่ว่าราคาแพงมากญี่ปุ่นจะชอบนะคะเราก็เอาตัวที่แบบว่าพลอยที่อัญมณีที่แพงๆนี่แหละมาทำเป็นน้ำของเรานะคะเป็น signature ของเรานะคะมาแล้วก็สั่งได้เลยนะคะน้ำพาไรบ้านะคะ มีอีกหลายๆน้ำนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะที่เอามาโชว์ตรงนี้ให้เราได้เห็นกันนะคะยังมีน้ำอีกมากมายหลายชนิดมีน้ำทับทิมน้ำอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะโอ้โหนะคะอันนี้ผลไม้อือหือนะคะอันนี้ต้องโชว์เลยนะเนี่ยต้องโชว์ต้องโชว์หน่อยนะคะนี่มีผีเสื้อตัวน้อยนะคะโอ้นะอันนี้ ได้แต่ใดมานะคะต้องบอกว่าฝีมือนี้นะคะพนักงานของเทวิกาเองนะคะฝึกมาสิบกว่าปีที่เราทำที่น้องเขาทำได้สวยขนาดนี้นะคะที่เทวิกาทำได้สวยขนาดนี้เพราะว่าทำถวายพระทุกวันพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาจัดงานเลี้ยงที่นี่นะคะอยากจะได้เซตนี้ จองได้เลยนะคะบอกได้เลยนะคะผลไม้แบบคัดสรรอย่างดีฝีมือชาววังนะคะผลิตโดยเทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่นะคะ เออนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นโอ้ signature ของเราเลยนะคะมาเมืองจันทร์ต้องมาทานทุเรียนนะคะอันนี้คือเราพลาดไม่ได้เลยตรงนี้นะคะเป็นสมูทตี้ทุเรียนนะคะและตัวนี้นะคะเป็นสมูทตี้ทุเรียนช็อกโกแลตนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะพิซซ่าทุเรียนนะคะโอ้โหใช้หมอนทองสดๆอย่างดีเลยนะคะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาก่อนจะทานนะคะวิธีทานนะคะก็คือโรยนะคะปึ๊บ ยอดเลยนะคะเนี่ยนะคะวิธีทานอย่างนี้นะคะแล้วก็หยิบได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นโทสทุเรียนนะคะเป็นโทสทุเรียนนะคะเป็น signature ของเราเลยนะคะ จัดแบบปราณีตไอศครีมนี่คือแบบสุดยอดเลยนะคะสุดยอดของ คือมีเนื้อทุเรียนผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะเวลาทานนี่แบบละมุนนะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้าทุเรียนแล้วนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะอยากจะมาทานที่ร้านนะคะก็แจ้งนะคะให้พนักงานทราบแล้วก็เราก็จะจัดใส่ภาชนะนะคะเลิศหรูแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณลูกค้าของเรานะคะเปรียบเสมือนนะคะเจ้าชายเจ้าหญิงนะคะมาที่นี่นะคะโอ้โหเราก็จะแบบ ประมาณนี้เลยนะคะ เลิศไหมคะเลิศไหมคะ เนื้อฟูๆแบบว่า นะคะฟูใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ
Doing anything we like. We'll go cruising down the beach.
อันนี้เป็น เมนูนะคะเป็นเมนูพิเศษนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวปูเส้นจันทร์ผัดปูนะคะเป็นน้ำซอสเนี่ยของเราปรุงเองนะคะเส้นนี่เหนียวนุ่มนะคะสมชื่อเส้นจันทร์นะคะนะคะอันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะนะคะตัวนี้ก็โอ้โหแบบ นุ่มละลายในปากเลยนะคะคือเมนูนี้นะคะกูเห็นลูกค้าสั่งนะคะคือแบบว่าสั่งแบบสั่งแล้วสั่งอีกนะคะทานขนาดว่าให้เยอะนะแต่ทานแล้วต้องสั่งอีกนะคะเพราะว่ามันนุ่มละลายในปากนะคะอร่อยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะปลาของเรานี่ก็แบบว่าสดนะคะเนื้อนี่นุ่มกรอบนอกนุ่มในนะคะตัวนี้นะคะโอ้อร่อยนะคะแล้วตัวนี้นะคะเป็น น้ำพริกกะปินะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเมนูที่ ทานเองที่บ้านนะคะแม่บ้านทำให้ทานเองให้ทานอยู่บ้านนะคะคือเอ่อจะแม่บ้านเนี่ยจะตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากแล้วใช้กุ้งนะคะโลละ สองพัน บาทนะคะคือ เขาเรียกว่าวัตถุดิบดีนะคะแล้วปลาเป็นปลาเป็นชิ้นๆนะคะปลาอินทรีทอดนะคะแล้วก็บวกกับผักนะคะสดๆเลยรับเมนูไหนดีคะ นะคะอยากทราบว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะต้องมาลองนะคะที่เทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการของดีบ้านฉันแล้วครั้งต่อไปจะไปตามหาของดีกันที่ไหนนั้นติดตามชมกันให้ได้วันนี้สวัสดีค่ะ